เอาเลื่อนเวลาแล้วก็มีคนขี้ตัวยอมรถ
สุกแล้ว แจ่วก็ก้อยแล้วเรียบร้อย สิพากันกินข้าว
มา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 
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่จะนี่
มื้อนี้สิพากันเข้าป่า
เยอะจะนี่
ครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบห้าด้นแล้ว Nongda บ่ได้เข้าป่าหากะสิได้เข้านี่แหละ Nongda เข้าป่าแล้วก็ให้แม่เพิ่นเบิ่งฮ้านแล้วก็น้องน้องจำปาเพิ่นก็มาแต่เวียกแหละแล้วก็เพิ่นเบิ่งให้ Nongda ก็สิเข้าป่าไปผ่อนคลายอยู่เฮือนหลายก็เมื่อย สบายดีน้องจำปา น้องจำปามาส่ง Nongda แล้วก็หลานจันนี <laughs> สวัสดีหลานจันนีเขียนให้ไอเดือน <laughs> เดือนยอก
โอ้โดนแล้วสวัสดีเด้อ
<laughs>
พอเปลนานแหละ
โอ
เข้าป่ากับไอเดือนแล้วก็หลานพิมพ์
้ โอ้
สวัสดี
<laughs> สามคนได้สามคนเฮาสบายดีจันนี่จันนี่มาส่ง Nongda แล้วก็น้องจำปาเพิ่นสองคนมา
โอ้โดนแล้ว
นี่สบายดี
ส่ง จันนี่สบายดีเหรอ
พอแล้วเจนี่ก็ก็กินน้ำแน่
เครียดแล้วบ่อยากสบายดี <laughs>
โอ้เจอกันเต็มดูนะ
โอ้ซื้อน้ำมันก่อนให้มีเจนี่ไปซื้อน้ำมันให้ก่อน
บ่พอว่าส่ำนี้
บอแล้วนิดเดียว
บ่พอ ไปซื้อน้ำมันก่อน
ซื้อน้ำมันให้แน่
เฮาลงอยู่แกงลีน
มาลงมาลง
เพื่อเฮาก็จอดอยู่ลุ่มพู้นแหละแล้วก็น้องจำปามาส่งอยู่พี่ ไปซื้อน้ำมันก่อน เพราะว่าน้ำมันบ่หลายบ่พอแล้วก็ต้องไปซื้ออีกฟ้าลมแล้วก็หนาว อากาศหนาวแรงอยู่บ้าน อยู่บ้านเฮาหนาวบ๊ายบายจันนี่บ๊ายบาย ไปบัดนี้หนาวบ่พิมพ์ <laughs> บ๊ายบาย สิพากันพักอยู่นี่บ่อ้ายเดือน
แม่นแม่น
พักบ่อนนี้แหละ
มาเด้อหากินเด้อพี่น้อง อยู่บ้านหนาวเนาะ
แม่นหนาว
อยู่พี่หน้าร้อน
อยู่นี่ธรรมดา แคมเสมานอนแคมเส เราบ่มีหวดจักหน่อยสิ ล่ามข้าว สิล่ามเอาข้าวนะ เราล่าม คิดว่ามีหวดในเรืออ้ายเดือนแหละว่ามี หวดในเรือ บ่เอามาก็ได้ แล้วก็บ่ได้ถือมา แต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นแล้วเราก็บ่ได้เอามา แล้วก็สิล่ามอีก สิล่ามเอาบ่ได้นึ่งอีกข้าว ลมลมแรงหนาวก็ธรรมดาบัดมาฮอดพี้ ย้านแต่ตอนแลงแหละหนาวแรง บ่อนเราสิพักก็บ่อนนี้แหละ แป้น เราพัก ใกล้ต้นไม้เราก็ย้านต้นไม้ล้มใส่ อยู่นี่บ่มีต้นไม้ บ่อนอ้ายเดือนอยู่นี่แหละ ถือเต็นท์มา พากันนอนอยู่เต็นท์ เราย้านหนาวกลางคืนคันนอนในเปลแล้วย้านหนาว นอนเต็นท์แล้วธรรมดา มาฮอดอ้ายเดือนเพิ่นอยู่หน่อยหนึ่งแล้วเพิ่นก็ ไปหาลัดไปหายิง ยังแต่ Nongda กับหลานพิมพ์อยู่บ่อนพัก และเราสิพากันไปหาแหย่ไข่มดแดง บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ยังบ่ได้กินเลยปีนี้สำหรับ ปีนี้ ปีสองพันยี่สิบห้าแม่นบ่ทันได้กิน และเราสิลองไปหาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิได้หรือบ่กินขนม <laughs> เต้นลานพิมพ์ <laughs> ลม <laughs> พิมพ์ ออกไหม ไป ไปหามดแดงไป พับขึ้นนี่นะ บ่ได้ดอกหาปะแบบนี้จะหน่อย มันเพเบิดลมแฮง พิมพ์ <laughs> ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์ไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็สิพากัน ไปหาแหย่ไข่มดแดง ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าสิมานหรือบ่ว่าสิได้หรือบ่ได้ ว่าสิได้มดแดงหรือเราสิได้หยัง เฮาก็สิใส่บ่อนนี้แหละได้หยังกะ แล้วก็สิตัดบังแหน่บังสิลามข้าว เพราะว่าเราบ่มีหวดนึ่งข้าว อ้ายเดือนเพิ่นว่ามีแล้วอยู่เรื้อ บัดไปฮอดเรื้อแล้วก็บ่เห็นแล้วก็บ่ได้ถือมา เราก็สิลามเอากินแบบลามเอาอีกบ่ได้นึ่งข้าวอีก ไปพี่น้องไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าสิได้หยัง ว้าพี่น้องเอ้ยลมแรงอีหลี ไป หลานพิมพ์ไปก่อน ไปทางนี้นี่แคมๆนี่ เพิ่นอยากถือผ้าเดะแต่เพิ่นให้ Nongda ถืออันนี้ มาป่าเทื่อนี้นะ มีสัญญาณเดะ แต่ก่อนบ่มีเดี๋ยวนี้มีแล้ว บ่อนเราพักนี่ก็มีแคมเซนี่มีสัญญาณโทรแล้วก็สัญญาณ WhatsApp หรือว่าสัญญาณ Facebook TikTok เบิ่งหยังก็ได้เบิด เฮ็ด แก่แล้วเฮ็ดบด แต่ว่าเอาคลิปลงนี่บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่แต่ว่าแชตนี่ได้แชตได้โทรได้ เบิ่งเฟซเบิ่ง YouTube ได้ สัญญาณพู้นหลักเครือข่ายก็หว่างนี้แหละ นี่ ค่านี้แหละอยู่บ้านจัดสรรใหญ่หรือว่าบ้านละเบานำ อยู่บ้านละเบานำ หลักอยู่พู้นแหละ ภาคเบื้องนั้น ย่างมาฮอดพี้แล้วยังบ่พอ รังมดแดงอยู่ ลมแรงแรง เมื่อยบ่พิมพ์ <laughs> หลานพิมพ์เมื่อยแล้ว ไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ไปหรือเมือ
ไป
ไป โอเค ไปไปก่อนหรือให้เราไปก่อน หาหมดแดงก็บ่ได้ตัดเอา บังลามเข้าอีกสิลามเข้า มีเก้าบัง เฮามีสามคนคนละสามบัง เราก็สิมาไว้แบบนี้แหละ ประมาณตอนแลงๆก็เผา เรามาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เผากิน จักไผมาดังไฟอยู่นี่ ยังบ่ดับ ว้าพี่น้องเอ้ยลมแรงแฮงบรรยากาศยามแลงๆใกล้สิค่ำแล้วตอนนี้แอบเสียงเพื่อนเพื่อนสิมาเสียงน้องตอนนี้อ้ายเดือนเพิ่นก็ยังบ่มา มีแต่ Nongda กับหลานพิมพ์อยู่บ่อน เพิ่นยังบ่มาแต่ไปหากินก็ท่าเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิมานหยังได้หยัง เราก็บ่ได้หยัง ลามข้าว ตอนนี้ Nongda ก็อยู่บ่อนพักสองคนกับหลานพิมพ์ <laughs> อ้ายเดือนยังบ่มาแต่ไปหากิน เราสองคนอยู่บ่อนพัก พากันลามข้าว ลามหกบัง คนละสองบังยังสองบัง ข้าวเย็นเราก็ยังอยู่ข้าวเย็นเราเอามาแต่บ้าน เราก็ลามแหน่แล้วก็กินข้าวเย็นเราแหน่ เราสิอุ่นข้าวเย็นก็เราบ่มีหวดนึ่งข้าว อ้ายเดือนมาแล้ว
เอ้ยสิได้สิได้จักประมาณน้ำไผ
<laughs>
เอ้ยจนบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิป Nongda
เห็นยัง
ยิงผ่าน
ยิงคักแน่
ยิงคักแน่
ถึก
ถึก
บ่ตาย
บ่ตายใส่ลูกกัด
อือ
บ่คันเฮาแบบ เวลาไปการนี่มั่นใจนี่เฮาใส่ลูกโดดอยู่ อันนี้พอดีเจ้าเซ็ตหาแล้วก็ลง ยังใครดอกได้นก
จักโต
สามนกก็จักไปหาเก็บอยู่ไสบ่พอฮอดนกซ้ำ
สามโต เสียดายเนาะ เกือบ
อยู่ต้นมังไห้เด้ค่อยค่อยขึ้นไปเด้
เกือบได้ผ่าน
คันมีผู้เก็บนี่ได้หลายกว่านี้ เออเมื่อยเมื่อยเมื่อยจนมิจนบ่อยากเฮ็ดคลิป คันได้ผ่านโอ้ ยอดวิวนี่ทะลุทะละเลยยอดวิวนี่
เมื่อว่ามื้ออื่น เมื่อว่ามื้ออื่นคันได้ผ่าน
บ่เมื่อและลม
ลมเนาะลมแรง
แต่ว่ายอดวิวนี่
ขึ้น
ไปอื้อไปหลายกว่ากว่าได้หมู่อีก
ได้นกแล้วยอดวิวบ่ขึ้น
บ่มื้อสิไปนำ
<laughs> ไปนำมื้ออื่น มานมื้ออื่น แล้วก็เฮ็ดแรงไว้ ได้นกสามโต นกหยัง
นกเป่านกกระโดก
นกเป่า นกกระโดก อาหารตอนแลง โอ้ย รู้สึกว่าคิวๆบ่แม่นไหม้แล้วบ่จัก ข้าวหลามเรา <laughs>
เออพิมพ์เลยนะพิมพ์พอเลยตอนนี้ คิดไปเจอระโมพอเด้อ
เสียดายผ่าน ยิงบ่ตาย เพราะว่าใส่ลูกกัดบ่ได้ใส่ลูกโดด ลูกโดดเนาะอ้ายเดือน
บ่ได้ใช้ลูกโดดใช้ลูกโดดมันตาย
ใส่ลูกกัด
อย่าเอาลูกโดดลูกโดดใส่กระเป๋านี่ยันมันไปเลยพาเนาะยิง
อืม
ประมาณนำ Nongda นั่นแหละ
<laughs> มื้อนั้นก็ได้เดะ ได้อยู่เดะ ได้ผ่านเคยกินอยู่
มาป่าแต่ละเทื่อนี้เฮาเลื่อนเวลาแล้วก็ มีคนขี้ตั๋วยอมโลด
คิดว่าอยากมาแล้วบ่มาแบบนี้
แม่น นัดกันแน่ๆมื้อนี้
คักแน่
เออ
นัดกันคักแน่
นัดกันคักแน่คิดว่ามาแท้สุดท้ายบ่มาโอ้ยเสียดายอีหลี ได้ประมาณยี่สิบห้าโลผ่านใหญ่สุดนะ แต่ว่าจัก ตัวผู้หรือตัวแม่ ตามมานำเลยมาตะ น้อยก็อุ้ยป่ะ จ้าจ้าจ้า
โอ้ย ขวัญไฟ
แล้วกูอะไรจะไรเดี๋ยวจะตุร เอาเนาะในเกม ง่ายบอนหมื่นเนาะ
โดย
บ่ไหวและหนาวบนนี้
ลม
ลม ลงไปอีก ไปหายิงผ่านใหม่อีก มาละก่อนบ่ทันได้ยิงมันกินมะกอกนะ
หนาว
ผ่านกินมะกอกช่วงนี้โอ้สะออน สะออนมะกอกหลายเลย บนอายุเนาะบ่ได้ลมปานนี้เด้
มีต้นไม้แล้วลมบ่แรงอยู่แถวนี้บ่มีต้นไม้
ลมแห้งแบบ คันลมแบบนี้ขึ้นบ่ได้ดอกต้นมังไห้ บืนก็สิขึ้นแต่เช้าๆอีก ได้ปืนงามๆขึ้นก็ได้
บ่เทิงเนาะ
คันบ่ขึ้นบ่ได้กินอันนี้ เสียดายชั้นใหญ่อะนะนอนบ่หลับแล้วมื้อนี้เอ้ย
ยิงคักแน่แต่บ่ตาย
ยิงคักแน่บ่ตาย โอ้เสียดายนะ ไปใส่ลูกกัดยิงนก ใส่ลูกใหญ่หรือ สิเอาลูกใหญ่ย้านผ่าน ไปบ่ทันได้ยิงอีกนั่นได้ก็ยาก
มือบ่ได้แน่ มือมันให้เห็นซื่อๆบ่ให้กิน อ้ายเดือนได้นกสามโตวแล้วก็ปิ้ง
อันนี้ อันนี้ตัวซบขาวนะคุณยิงเนี่ย ตัวซบดำๆนี่ตัวเขียวๆโอ้คันยิงนี่
ลาย
สามสิบสี่สิบพุ่นแม่นลาย ตอนแรกมันกินอิ่ม
ต้น
ตอนเช้านี่ นกยังบ่ทันได้กิน ม่วนยิง ตอนแรกมันกินอิ่มบ่ค่อยลายปานใด อย่าพานอนเด้อพิมพ์กินข้าวก่อน โอเคโอเคโอเค
ปิ้งนก อ้ายเดือนได้สามโตว สุกแล้ว แจ่วก็ก้อยแล้วเรียบร้อย สิพากันกินข้าว
มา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 
กินอยู่นี่บ่
ของ นะ มาดิ
ลมแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย หาบ่อนกินข้าวก่อน <laughs> หาอาหารว่ายากแล้วหาบ่อนกินข้าวก็ยากอีก ลมแรงเราอยู่แคมป์เซ ไป ไป
นกสามตัวนกสามตัว พากินข้าวทุกคนเลยมามามากินข้าวเด้อ
ข้าวนอนกินข้าวนอน
แม่ พอกินข้าวนอนแล้วมื้ออื่นอยู่บ่ได้แล้วอยู่บ่รอดแล้ว สิหาบ่อนใหม่อีก มามามากินข้าว
มา
มามา
มามาพี่น้องมาเด้อมากินข้าวมาจะโดยนำกัน
จะโดยจะโดย มองเห็นให้เรา
เด้ทุกคนกินข้าวกัน
ไม่เห็นให้นี่พอเห็นให้นี่ เป็นบ่ละ อ้าว บ่อยากบ่พิมพ์เป็นบ่ โอ้ยหนาวขนาด น่าใช่ บ่
ไม่เปิดยุบจอที่ไหน
บ่
เอาลอง ต้องต้องให้ได้กูละ
เดี๋ยวเจ้าอ่ะ
ลงแห้ง
เจอเราเจ้า เข้าเด้อเข้าเด้อ ลมก็แฮง ใช่ใช่ใช่ ว้าว หากินอยู่บ้านเฮายากอีหลีลม แบบนี้แหละประมาณ
ใส่หมองก็บ่ถึกเนาะ
อืม
ลมใส่หมองก็บ่ถึก หนาว กินข้าวอิ่มแล้วก็ พากันขึ้นกางเต็นท์อยู่เทิง เราบ่ได้นอนอยู่ลุ่ม เพราะว่าอยู่ลุ่มนั้นหนาวแรงทั้งลมทั้งหนาว อยู่นี่ก็ หนาวอยู่แต่ว่าลมน่ะธรรมดา อยู่พู้นน่ะบ่มีแนวบังเลยอยู่พี้ยังว่ามีแนวบังแหน่ หนาวอากาศ <laughs> รู้สึกว่าสิเป็นหวัดแล้ว Nongda บ่ได้ถือหมองมาเพราะว่าลม เราใส่หมองก็บ่ถึกมีแต่อ้ายเดือนเพิ่นไปหากิน ออกป่าเทื่อนี้ก็มาผ่อนคลาย น้ำก็บ่ได้อาบอีก <laughs> อาบแต่ตอนกลางวันแล้วก็บ่ได้อาบอีกตอนแลง หนาว
ว่า
ลมแล้วก็หนาว
หายเขา
<laughs> Nongda นอนคนเดียวอ้ายเดือนเพิ่นนอนกับหลานพิมพ์หลานพิมพ์นอนกับพ่อเพิ่นอีกมื้อนี้ มาเทื่อนั้นแล้วเพิ่นนอนกับ Nongda สำหรับคลิปนี้ Nongda ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Nongda แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย